อุทยานแห่งชาติภูกระดึง สามวัน สองคืน รีวิวแบบ vlog จะรอดหรือจะร่วงไปดูกันเลยครับผม คลิปนี้ผมจะรีวิววันที่หนึ่งก่อนนะครับผม ผมเดินทางด้วยรถส่วนตัวนะครับ ไปยังทางเข้าอุทยานก็ประมาณหกโมงเช้านะครับ ทุกท่านดูหมอกนะครับผมแบบ อื้อหือหนามากครับในช่วงเช้า ก็มาถึงแล้วก็จ่ายค่าบริการตามป้ายที่บอกเลยนะครับผม ใครที่ไม่ได้มารถส่วนตัวก็มีรถแดงนะครับคอยรับส่งจากผานกเขามาภูกระดึงนะครับผม พอเราเข้ามาถึงตัวอุทยานก็จะมีสี่ขั้นตอนหลักๆนะครับผมนั่นก็คือการทำประกันนะครับผมแล้วก็การจองเต็นท์ที่พักหรืออะไรต่างๆนะครับก็อยู่ช่องที่สองสำหรับขั้นตอนที่สามนะครับก็จะเป็นการอบรมเรื่องช้างป่าเรื่องผาเรื่องอะไรทั้งทั้งต่างของอุทยานสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการจองลูกหาบครับผมของผมไม่ได้จองนะครับแต่ว่าลองชั่งดูสิบสามกิโลแบกเอาเองครับผมเดี๋ยวแกก็ได้รู้ และเริ่มเดินขึ้นก็ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็ลงชื่อก่อนขึ้นครับพอไปถึงซ้ำแหกก็จะประมาณเจ็ดโมงห้าสิบเจ็ดพักชมวิวสักครู่แล้วก็พักร่างกายด้วยครับ
และนี่คือวิวซำแรกครับผม
ขึ้นมาซ้ำแรกก็เจอหมอกที่หลงเหลือจากตอนเช้านะครับผมแล้วก็เราก็จะไปหาอะไรกินกันก่อน ผมไม่อยากกินอะไรที่มันเผ็ดร้อนเดี๋ยวมันปวดท้องระหว่างทางนะครับผมก็ได้เลยสุดยอดอร่อยมาก <laughs> พออิ่มท้องแล้วก็เติมหวานแล้วก็ตุนพลังงานแล้วก็ไปกันต่อจะเห็นได้ว่าของกินที่นี่เยอะแยะมากเลยนะครับผมทำไมเสียงภาคดูเป็นแปลกๆ เก้านาฬิกาสิบแปดนาทีผ่านซัมบอนนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบผ่านซัมกกกอก เก้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีผ่านซัมกอซางอันนี้คืออะไรครับลูกพี่ จะช่วยให้ดูว่ามันชันนั่นแหละ <laughs> ครับผมชี้ไปไม่รู้มั่วไปเลย สิบนาฬิกาแปดนาทีผ่านพรานพรานแปร สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีซัมกกว่าระหว่างทางก็เจอน้องแมลงวันทองมาพักหรือมาตอมอะไร สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีซัมกกไผ่ในช่วงที่ผมไปน่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับผมคนก็ลงเยอะเพราะว่าจะกลับไปทำงานกันแล้ว สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีซัมกกโดนแต่หน้าโดนนั่นคือเธอ หยอกเล่น
โอ้โห น้ำอย่างเย็นนะครับทุกท่าน
แวะตบน้ำเย็นๆแล้วก็เดินไปกันต่อนะครับผมถึงซ้ำแค่ก็ประมาณเที่ยงยี่สิบนะครับผมแนะนำให้ทุกท่านรีบตุนเสบียงตุนน้ำไว้ตั้งแต่ซ้ำนี้นะครับเพราะว่าขึ้นไปข้างบนนี้ก็คือยาวเลยนะครับผมก็ได้นวดได้อะไรเต็มที่ก็ซ้ำนี้ครับเพราะว่าข้างบนนี้ยาวแน่นอนเพราะอะไรนะหรือไปดูเลยครับ
ได้เริ่มขึ้นแล้ว หลังซ้ำแค่ บันไดครับผม บันไดครับ บันได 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 แล้วก็บันได แล้วก็บันไดครับ สุดยอด บันไดคู่ของปลอม บันไดอีกแล้วครับผม สองบันไดสุดท้ายครับผม อันนี้บันไดคู่ของจริง สุดท้ายท้ายสุด
สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาทีใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าจะขึ้นมาถึงหลังแปนะครับพอได้เห็นบรรยากาศหลังแปแล้วก็ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนและสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือถ่ายรูปกับป้ายผู้พิชิตครับ มันยังไม่จบเราต้องไปกันต่ออีก สามจุดห้า กิโลนะครับและอีกอย่างนึงก็คือมีต้นเมเปิลที่อยู่ตรงปลายนิ้วผมนั่นเองอันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะครับผมในช่วงที่ผมไปมันก็เริ่มหลุดล่วงหลุดล่วงแล้วนะครับ และสิ่งที่ทุกคนมาภูกระดึงต้องเจอนั่นก็คือสนเดียวดายนะครับผม ผมมาถึงก็ประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับ ระหว่างทางก็จะมีลำธารด้วยนะครับ ก็ระวังน้องช้างด้วยนะครับ เผื่อมีคุณเห็นอะไรนั่นไหม นั่นมันความหวังชัดๆ ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับ ลานกลางเต็นท์หรือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้านบนนะครับผม
สุดยอดครับผมเรามาถึงแล้วใช้เวลานานหน่อย แต่ก็มาถึงนะครับผม ไปหากางเต็นท์แล้วก็พักกันก่อนนะครับ
นี่ก็เป็นราคาสำหรับใครที่อยากเช่าเครื่องนอนนะครับผมหรือเป็นที่ชาร์จแบตก็มีนะครับผมหรือจะไปชาร์จตามร้านค้าก็ได้นะครับ อันนี้ก็แวะล่าลายเซ็นแล้วก็จะไปกางเต็นท์แล้วครับผมสุดยอดมากวันนี้สำหรับใครที่นำเต็นท์มาเองผมก็แนะนำให้กางใต้ต้นไม้นิดนึงนะครับเพราะว่าหมอกหนามากครับที่นี่และยังมีเด็กเจ็ดเดือนนะครับที่ยังขึ้นมาได้นะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับข้าขอคารวะท่าน
แสงห้าโมงครึ่งครับ ถัดจากเมื่อกี้ไม่ไม่นานนะครับเราเราดูไอ้ต้นไม้สีทองนะ โอ้โห โคตรฟินเลย งั้นแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปหาอื่นแล้ว
อากาศหนาวๆท่านก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะครับ เป็นห่วง
โชว์ห้าวแบบนี้แหละที่ภูเรือไข้แตกเลยครับผม เดี๋ยวรีบกลับไปใส่เสื้อกันหนาวดีกว่า <laughs> อากาศเริ่มเย็นลงเย็นลงนะครับ ก็ ผมว่าน่าจะลงมากกว่านี้ประมาณสักประมาณสัก ที่คิดไว้ประมาณ สิบสาม องศาครับผม โอเค เดี๋ยวเรากลับเต็นท์แล้วก็เคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็เจอกันอีกทีครับผม
เดินขึ้นภูมาทั้งวันก็ให้รางวัลตัวเองด้วยหมูกระทะนี่แหละ สุดยอดไปเลยวันนี้สำหรับวันนี้ข้าขอจบเพียงไว้ทุยตับทุกที่สำหรับคลิปวันที่หนึ่งผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม วันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะ ให้รางวัลตัวเองสักนิดมันก็ไม่เป็นไรหรอก บายบาย ขอบคุณที่รับชมนะครับผมก็ยังงงนะครับว่าจะพากย์เสียงแบบนั้นทำไมครับ ก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม